จี้ชิงทรัพย์ร้านทองแม่กิมเฮียงเวลา 15:30 น.เป็นร้านทองร้านเดียวที่เขตรับผิดชอบไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เป็นคนร้ายที่เป็นชาย2 คนนะครับ ก่อเหตุชิงทรัพย์ ใช้เวลา1 นาทีโดยประมาณ ได้ทรัพย์สินไปจำนวนหนึ่งคือทองนะครับ หลังจากก่อเหตุได้หลบหนีไป ศูนย์วิทยุศูนย์ปฏิบัติการสภ.ราศีสไลได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าคนร้าย2 คนเป็นชายรูปพรรณอ้วนและผอม สวมเสื้อลาย แขนยาวนะครับ รองเท้าผ้าใบกางเกงยีนนะครับจี้ชิงทรัพย์ หลบหนีไปทาง อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร ศูนย์ปฏิบัติการรับแจ้งนะครับ จึงได้ ถ่ายทอดคำสั่งนะครับ แจ้งให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ผู้บังคับบัญชานะครับถ่ายทอดคำสั่งผู้บังคับบัญชา สั่งให้ลูกข่ายสภ.ราศีสไล ติดตามคนร้ายนะครับซึ่งคนร้าย ใช้รถยนต์โตโยต้าแคปสีดำนะครับเป็นยานพาหนะหลบหนีไปทางเส้นทางมหาชนะชัยนะครับศูนย์วิทยุรับแจ้งนะครับจึงได้สั่งการให้ ตำรวจชุดสืบเป็นชุดไล่ล่าติดตามคนร้ายอย่างกระชั้นชิดพร้อมตั้งจุดตรวจจุดสกัดที่ตู้ยามดูนะครับซึ่งเป็นเส้นทางที่คนร้ายจะต้องผ่าน
วีโก้สีดำวีโก้สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดด้วย รถวีโก้สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดด้วยจอดชิดขอบทางด้านซ้ายด้วย
ตอนนี้คนร้ายหลบหนีมาติดอยู่ที่จุดตรวจสกัดซึ่งใช้รถบรรทุกสกัดกั้นเส้นทางจราจรนะครับ
คนที่อยู่ในรถวีโก้
มาจนมุมอยู่ที่จุดสกัดพอดี
คนที่อยู่ในรถวีโก้สีดำ ดับเครื่องรถ ดับเครื่องรถแล้วรถกระจกลง รถกระจกลงช้าๆโยนกุญแจมา หยุดแจมานอกรถ เปิดประตูมาจากทางด้านนอก ใช้มือเปิดประตูออกมา ออกมานอกรถ ชูมือไว้ชูมือขึ้นชูมือขึ้นหยุดหมุนรอบตัวเองไป หมุนไปอีก หมุนไป หยุด ก้าวมาก้าวถอยหลังมาด้านท้ายรถ ก้าวถอยหลังมา อย่าตกเตะก้าวมาอีก เอามา
ครับตอนนี้คนร้ายมาจนมุมอยู่ที่จุดตรวจจุดสกัดตู้ยามตำบลดู่นะครับชุดไล่ล่าติดตามมาทันพอดีนะครับจึงทำการ
นั่งคุกเข่าลง
เข้าทำการ
ช้าๆนั่งคุกเข่าลงนอนราบลงไปกับพื้น
จับกลุ่มคนร้ายตามยุทธวิธีของตำรวจครับ
นอนราบลงไป ขาเข้าออก ขาเข้าออก คนที่เหลืออยู่ในรถ ให้ออกมานอกรถเดี๋ยวนี้ คนที่เหลืออยู่ในรถ ให้ออกมานอกรถ ออกมาช้าๆเปิดประตูมาจากทางด้านนอก จะโงกหัวมาทำไม เปิดประตูมาช้าๆออกมา ยก ชูมือขึ้นชูมือขึ้น หมุนรอบตัวเองไป หมุนไปช้าๆหมุนอีก หมุนไป ถอยหลังมา ถอยหลังมา เอาอีก เอามา หยุด นั่งคุกเข่าลง ช้าช้าช้า นอนราบลงไป นอนลงไป หาเข้าออก เหมือนจะร้อนตัวคนเอา
จะเห็นว่านะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ ชุดคุ้มกันนะครับตอนนี้กำลังระวังเหตุคนร้ายเป็นวินาทีที่วิกฤตนะครับช่วงนี้ต้องใช้ความระมัดระวังในการที่จะเข้าทำการจับกุมครับ
คนที่เหลือในรถ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ปิดล้อมไปหมดแล้ว คนที่เหลืออยู่ในรถ ให้ออกมานอกรถเดี๋ยวนี้ มิฉะนั้นเจ้าหน้าที่จะดำเนินการขั้นเด็ดขาด ให้ออกมานอกรถเดี๋ยวนี้ให้เวลา3 วินาที 3 2 1
เมื่อเห็นว่าคนร้ายที่ ครับ ปฏิบัติการจี้ชิงทรัพย์อยู่บนรถไม่มีแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดไล่ล่าก็เข้าทำการ ตรวจค้นคนร้ายซึ่งสั่งนอนราบอยู่นะครับโดยการเข้าตรวจค้นนะครับใช้ยุทธวิธีของตำรวจคือเข้าทางด้านซ้ายใช้เท้าขวาเหยียบที่ นะครับ ด้านหลังนะครับ ต้นขาทางขวานะครับกันคนร้ายจะพลิกขึ้นมาต่อสู้ในขณะที่ทำการตรวจค้นนะครับตามหลักยุทธวิธีของตำรวจ ค้นด้านซ้ายเสร็จนะครับอ้อมมาค้นทางด้านขวานะครับปรากฏว่าได้อาวุธปืนหนึ่งกระบอกครับ เสร็จแล้วก็ ทำการจับคนร้ายนะครับหมุนตัวนะครับ เพื่อนำส่งนะครับ ที่รถเพื่อควบคุมตัวนะครับ หลังจากนั้นชุด cover ซึ่งรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ทำการตรวจค้น ก็จะได้ทำการค้นรถยนต์ของคนร้าย ในเบื้องต้นนะครับ เพื่อ ตรวจสอบว่ายังมีสิ่งผิดกฎหมายหรืออาวุธซุกซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ค้นดูนะครับ ปรากฏว่าในเบื้องต้น ยังไม่พบสิ่งของแปลกปลอมหรือสิ่งของผิดกฎหมายนะครับ จึงได้ นำ รถยนต์ของคนร้าย ไปที่สถานีตำรวจเพื่อตรวจค้นให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับนำ คนร้ายซึ่งก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์ครั้งนี้นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.ราศีสไลยเพื่อดำเนินการตามคดีตามกฎหมายต่อไปครับสภ.กันทราศีสไลยนะครับขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ